สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ดูมันดิ gen 2 ครับ
เจนสองครับ รู้สึกแปลก
เรามาแนะนำตัวก่อนไหม
โอเค ไม่ต้องไม่ต้องแล้วเหรอ
เอา เผื่อใครยังไม่เจอเรา
เอาแบบรวดเร็วชื่อเล่นพอ
โอเค
โอเคครับ
อ่ะ
หนูนิวครับ
ออฟนะครับ
เจมส์สูครับ ยิมครับ
ติวเตอร์ครับ
เน็ตครับ
แต่จะบอกว่า gen 2ทำไมเรามีแค่นี้ จริงเป็น gen ที่คนน้อยสุดเลย ใช่คนน้อยที่สุดเลย
ต้องบอกว่าเราคือ gen ที่อบอุ่นที่สุดเลยนะ
ไม่อบอุ่นคนละแบบแล้วกัน เพราะว่าทุก gen ก็อบอุ่นหมดแหละ
ใช่แล้วก็ที่เราขึ้นเวทีด้วยกันครั้งล่าสุดนี่ DMD Land 2แล้วใช่ปะ
คือนานมาก
ตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก
แล้วตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้
โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เป็นวัยรุ่น
อ๋อ
เป็นวัยรุ่นอยู่
เริ่มโตขึ้นมา
อะไรนะ
ไม่มีอะไรต่อได้เลย
ไม่คือจริงๆแต่ละ gen เขาจะมีโชว์ของเขาใช่ป่ะแล้วเอาจริงๆเพลงที่เราจะจัดมาโชว์ใน gen 2เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้และทุกคนจะช่วยกันร้องแน่นอน
เพลงชาติ
เพลงชาติ
ทุกคนรู้ไหมพวกเรา gen 2จะร้องเพลงอะไรกันครับ
รู้เลยเหรอ บอกว่าเพลงชาติไม่รู้เลยเหรอ
เพลงชาติของดูมันดี
เพลงชาติดูมันดีไม่ใช่เพลงชาติไทยนะทุกคน
ไม่ใช่
เราร้องแล้วตลกโอเคมา
โอเคก็
ครับผม
โอเคก็ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะร้องกันได้แน่นอนก็พวกเราอยากให้ทุกคนช่วยร้องเลยนะครับผม
โอเคครับผม
ครับ